พบกับรายการ PR3Talk ได้ที่ ไทย tv3 ดอท คอม ครับ
สวัสดีครับ
พี่ยาตัวเล็กค่ะ
และผมพีอาร์นายเผือกนะจ๊ะพบกับรายการ พี อาร์ รูปแบบใหม่สั้นกระชับรู้เรื่อง
ที่จะเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ
PR ทรี Talk
ช่วงจ้าจ๋าสาวพีอาร์วันนี้โบเล็กขอเริ่มต้นข่าวแรกที่นักแสดงจากละครเรื่องสะใภ้สายลับร่วมงาน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีโรงพยาบาลศิริราช ช่องสามส่งนักแสดงร่วมงาน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีโรงพยาบาลศิริราชเพื่ออาคารนวมินทร์บพิตร แปดสิบสี่ พรรษาตามรอยพระราชบิดาสองเจ้าฟ้ากล้าแผ่นดินนำโดยนักแสดงจากละครเรื่องสะใภ้สายลับอาทิเฟิร์ส เอกพงศ์แคท ตฤณญา ปราง กัญญ์ณรัณตัวแทนจากค่ายบรอดคาสต์ชวนแฟนๆร่วมกิจกรรมและนำของรักมาให้แฟนคลับร่วมประมูลโดยจะนำเงินรายได้ไปสร้างอาคารนวมินทร์บพิตร แปดสิบสี่ พรรษาเพื่อเพิ่มคุณภาพการให้บริการและความสะดวกแก่ผู้ป่วยและสำหรับแฟนคลับผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคทุกวันได้ที่ศิริราชมูลนิธิตึกมหิดลบำเพ็ญชั้นหนึ่งค่ะ ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆจากละครเรื่องสิงห์เลือดมังกรขอพร on tour งานนี้เรียกได้ว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยทีเดียว เรื่องราวกำลังเข้มข้นกับละครซีรีส์เลือดมังกร งานนี้นางเอกสาวมิว นิษฐาก็นำทีมชวนแฟนคลับร่วมกิจกรรมสิงห์เลือดมังกรขอพร on tour ซึ่งเริ่มกิจกรรมด้วยเอพศินและน้องยอดพาแฟนคลับไปขอพรกันที่วัดเล่งเน่ยี่ไหว้พระขอพรสุด exclusive โดยมีอาจารย์คทานำแฟนคลับเข้าไหว้พระและต่อด้วยการเดินทางไปที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพเพื่อรับประทานอาหารมื้อพิเศษและกิจกรรมแสนสนุกร่วมกันกับนักแสดงนำจากละครพร้อมยังให้แฟนคลับลุ้นของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปอีกด้วยใครอยากชมภาพบรรยากาศ on tour ครั้งนี้คลิกเลยที่เว็บไซต์ ไทย tv3 ดอท คอม ค่ะ นอกจากนี้โบเล็กขอนำเสนอรายการใหม่แกะกล่องจากช่อง สาม Family รายการ Love Story เอ๊แต่ว่าใครจะเป็นพิธีกรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Oh, yeah.
ช่อง สาม Family ส่งรายการบันเทิงเอาใจคนมีคู่กับรายการ Love Story รายการที่นำเสนอเรื่องราวความรักของนักแสดงพร้อมเคล็ดลับรักหวานจากคนดังและกลเม็ดเคล็ดลับเด็ดๆเอาใจคู่ของคุณให้อยากอยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลาโดยมีพิธีกรมากความสามารถอย่างพี่นีน่า กุลนัดดานำคุณผู้ชมรายการไปพบกับเรื่องราวความหวานตลอดทั้งรายการไม่ว่าจะเป็นช่วงตอบคำถามเรื่องราวความรักจากทางบ้านที่จะเป็นแนวแก้ไขปัญหาให้กับแฟนๆรายการและต่อด้วยการชวนแฟนๆอินกับเบื้องหลังการแต่งงานของคู่รักแถมปิดท้ายรายการด้วยเมนูอาหารจากร้านอาหารยอดฮิตมาฝากคู่รักทางบ้านให้มีโอกาสได้สัมผัสและเติมเต็มความหวานกันด้วยงานนี้ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่ก็ไม่ควรพลาดกับรายการ Love Story ออกอากาศทุกวันพุธเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงทางช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม หรือ ยี่สิบสาม ตามกล่องรับสัญญาณนะคะ ปิดท้ายวันเล็กเก็บภาพบรรยากาศงาน The Stadium of Life ครั้งที่ สาม ฟุตบอลบาร์เคลย์พรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า จะมันแค่ไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่อง สาม เอาใจคอบอล on ground เชียร์บอลคู่เดือดนัดหยุดโลก อีกครั้งกับกิจกรรม The Stadium of Life ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลบาร์เคลย์พรีเมียร์ลีกระหว่างเชลซีพบลิเวอร์พูลพร้อมกระทบไหล่เชียร์บอลร่วมกับดารานักแสดงช่อง สาม ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากลิเวอร์พูลอย่างหนุ่มหล่อโฬม พัชฏะ และดาราทีมเชียร์เชลซี อย่างอาร์ตพศุตม์และเชนเตชิน งานนี้ได้รับความสนใจจากบรรดาแฟนๆนักเตะมาร่วมเชียร์บอลกันสดๆ พร้อมกับรอชมคอนเสิร์ตจากวง twenty-five Hours เต็มลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห คุณโบเล็กครับ วันนี้ดูแต่งตัวสวยน่าดูเลยนะครับ วันนี้มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่มีหรอกค่ะ ก็แค่ติดตามแฟชั่นในเว็บไซต์ ไทย tv3 ดอท คอม แล้วก็มา mix and match กันเท่านั้นเอง
จะว่าไปนะครับคุณโบเล็ก เรื่องการแต่งตัวเนี่ย ผมก็ไปเผือกมาให้คุณผู้ชมได้รู้กัน และจะบอกใบ้ให้นิดนึงนะครับ เขาเป็นเจ้าของวลีที่ว่าจัดไป อย่างเงี้ยรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ จะรอช้ากันทำไมล่ะ คุณโบเล็กไปกับผมเลย ไปชมกันเลย
สไตล์การแต่งตัวนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เป็นยุคที่จะต้องใส่พอดีตัวนะฮะอย่างเสื้อกางเกงยีน แจ็คเก็ตนะครับจะสังเกตว่าทุกอย่างจะพอดีตัวมันหมดมันไม่ใช่หมดยุคฮะเอาเป็นว่าในยุคนี้ในเซเลบเนี่ยเขานิยมจะใส่แบบพอดีตัว นะครับแล้วก็สิ่งที่น่าลงทุนที่สุดเนี่ยผมว่าเสื้อยืดเนี่ยไม่น่าลงทุนเลยเพราะว่าตัวละสองร้อยหรือตัวละสองหมื่นใส่แล้วดูไม่ออกสิ่งที่น่าลงทุนนะครับในชีวิตรองเท้าครับ เพราะเราต้องย่ำไปกับมัน
Yeah.
สองกางเกงยีนเพราะกางเกงยีนเนี่ยลงทุนกับมันได้เพราะว่ากางเกงยีนของผมบางตัวเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะครับส่วนแจ็คเก็ตหนังดีๆก็ควรจะลงทุนเพราะว่าถ้าเกิดเป็นซื้อหนังเทียมเนี่ยเวลามันเจอแดดมันจะแตกแล้วมันจะใช้การไม่ได้นะครับฉะนั้นในก็ตอนนี้ครับประมาณนี้แหละครับก็ สี match กันนะครับดำดำดำ
Oh, yeah.
ดำเงิน เงินเงินเงินสไตล์แชมป์จัดไป
แม่อย่างผมเนี่ยนะครับ ไม่กล้าจะแต่งเยอะมาก เพราะว่าถ้าผมแต่งเยอะเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าณเดชน์ก็ณเดชน์นะครับ
คุณผู้ชมคิดเหมือนโบเล็กไหมอะคะ
แล้วก็ไปถึงช่วงสุดท้ายกับช่วง
เฮียจัดไป
กับกิจกรรมกระสือมหานคร ชวนทำบุญสร้างความสว่างให้ชีวิตจัดทริปล่องเรือชวนแฟนคลับทำบุญนะครับ และพร้อมกับร่วมรับประทานอาหารกับเหล่านักแสดงอีกด้วย
เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะเซลฟี่ถ่ายภาพตัวเองเป็นกระสือในสไตล์ของคุณเองแล้วก็อัปโหลดภาพในคอมเมนต์ Facebook ch3 fanclub เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเข้าร่วมงานกันง่ายๆเลยค่ะ
วันพฤหัสนี้นะครับ เจอกันนะครับ ในงานอะไรครับ
กระสือมหานครชวนทำบุญสร้างความสว่างให้ชีวิตค่ะ
มารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับท่านใดที่สนใจครับที่ไหนครับ
ไทยทีวีสาม ดอท คอม ค่ะ มีถ่ายทอดสดด้วย
และวันนี้โบเล็กก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราสองคนมาตั้งแต่ต้นรายการ
และพบกับพวกเราสองคนได้นะครับ กับรายการ Pure Three Talk
เพีย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันไหนนะคุณโบ
วันจันทร์ค่ะ
แน่นอน อย่าลืม
ความรักคือการให้อภัย